สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูเปิ้ลทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ มาพบกับครูเปิ้ล นักเรียนเห็นชุดที่ครูเปิ้ลใส่ไหมคะ นักเรียนลองทายกันสิว่า วันนี้ครูเปิ้ลจะมาสอนเรื่องอะไร อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ เรื่องของฝนนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้ครูเปิ้ลจะพานักเรียนไปเรียนรู้ว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้านักเรียนอยากทราบแล้ว เราไปเรียนรู้และหาคำตอบกันพร้อมๆกันเลยค่ะ
เริ่มต้นก็มาจากแหล่งน้ำต่างๆ เช่น ทะเล แม่น้ำ ลำธาร น้ำตก เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงลงมายังแหล่งน้ำ ก็จะเกิดความร้อน น้ำที่ร้อนก็จะระเหยขึ้นไปบนอากาศ ไอน้ำระเหยขึ้นไปบนอากาศ ก็จะเจอกับความเย็นที่อยู่บนท้องฟ้า ก็จะทำให้รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากขึ้น มากขึ้น ก้อนเมฆของเราก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ทำให้รับน้ำหนักไม่ไหว ก็จะตกลงมากลายเป็นน้ำฝนนั่นเองนะคะ เมื่อตกลงมาน้ำฝนก็จะไหลลงสู่แหล่งน้ำ เราจะเรียกว่าวัฏจักรน้ำค่ะเด็กๆ ในช่วงเวลาที่ฝนตก เด็กๆลองมาดูกันนะคะว่า อุปกรณ์อะไรที่เราสามารถใช้กันฝนได้บ้าง หนึ่ง ร่ม สอง เสื้อกันฝน สาม รองเท้าบูทค่ะ แล้วเด็กๆคิดว่า มีสัตว์อะไรที่ออกมาในฤดูฝนบ้างคะ อ่า ตะขาบ งู กบ กิ้งกือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เราก็ได้รู้แล้วว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร และการเกิดฝน เราก็ยังมีอุปกรณ์ที่ช่วยในการป้องกันฝนด้วย และสัตว์ที่ออกมาในฤดูฝนใช่ไหมคะ ถ้าฝนตกนักเรียนก็ควรดูแลสุขภาพกันด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะครูเปิ้ลต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย